กลับมาพบกับมิตรแท้ทีวีวาไรตี้จริงใจค่ะที่พร้อมเปิดเผยทุกข้อข้องใจในแวดวงประกันภัยที่คุณอยากรู้ค่ะและทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญกันในศุกร์ Success ค่ะ แล้วหลังจากที่เราทิ้งไม่ได้สนใจมาเลย2 ปีพอเรากลับมาเริ่มลุยเต็มที่เนี้ยทำยังไงคะ
อืม โอ้ มันก็ต้องศึกษาครับอย่างที่ผมบอกไปศึกษามีการประชุมอบรมจังหวัดไหนไปแต่ก่อนนี้ทางอีสานตอนบน
ก็ยังไม่เริ่มอบรมอือฮึค่ะ
ไปเขาจะไปอบรมก็วิ่งเสียค่าบุกน้ำมันวิ่งขับไปเองเลยไปนั่งจนออก
โอ้ค่ะ อือฮึ
ปวดประทานโทษปวดเบาปวดหนักนี่ไม่ออกเลย
ค่ะ
นั่งฟังวิทยากรเขาให้พักเราถึงจะไป
อือฮึ อืม
แล้วสงสัยถามเขา
ค่ะ
นะอย่างจริงจังมันถึงจะโอเค
ค่ะ แล้วทีนี้พอมาลุยจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเจออุปสรรคอะไรอีกไหมคะหรือว่าคราวนี้ไปราบรื่นแล้ว
โอ้ มีครับมีทุกอย่างต้องมีอุปสรรคไม่ใช่ว่าราบรื่นนะบางอย่างคนเราต้องถามนู่นถามนี่ซัก
<laughs> ค่ะ มันน่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ
ไม่ท้อถอยครับ
อ่าฮะ
ปฏิเสธปิดการเปิดการขายได้เขาบอกว่านักการขายที่ดีต้องเปิดการขายได้ต้องปิดการขายสำเร็จด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นั่นคือแสดงถึงว่าเราประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราเปิดการขายได้
ค่ะ
ปิดการขายมันจะปฏิเสธเรานั่นแหละเราต้องไปวิเคราะห์ตัวเอง
อืม
ว่าเราผิดพลาดตรงไหน
ค่ะ
นะไอ้เรื่องมามันก็มีอุปสรรคตรงนี้แต่อย่าท้อถอยครับ
ค่ะ อ่าฮะค่ะแล้วก็คือเป็นอุปสรรคของการขายก็แล้วเริ่มต้นขายแรกๆมันก็คงจะขายยากอะนะคะแต่อย่างที่คุณทรงเกียรติบอกก็เราก็อย่าท้อถอยตอนมาทำเริ่มลุยงานไอ้ประกันภัยเต็มที่แล้วเนี่ยแต่ก็มีต้องเหตุต้องโดนโกงด้วย
ครับมีครับมี
ยังมันยังไงคะต้องเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ทุกที่ครับ คือกฎหมายปัจจุบันนี้ยิ่งคปภ.นะเขายิ่งเข้าข้างผู้บริโภคเข้าข้างประชาชนอยู่แล้วเขาไม่ได้
ค่ะ อ่าฮะ
มาเข้าข้างบริษัท
อ่าฮะ
เพราะการโดนโกงง่ายมากถ้าเรา ไปอ่อนหรือไม่มีความหนักแน่นพอคืออยากจะดึงลูกค้ามากเกินไป
ค่ะ
ก็ปล่อยกรมธรรม์ให้กับลูกค้าไปเลยทั้งฉบับซึ่งยังไม่ได้เก็บเงินแต่ปรากฏว่า
อ๋อ อ๋อคือออกกรมธรรม์ให้เขาไปก่อนยังไม่ได้ตังค์
แต่พอกลัวไม่ได้ตังกลัวเขาจะโกรธเราอันนี้เราอย่าทำเดี๋ยวนี้ยิ่งมีกฎระเบียบใหม่ได้ข่าวจากท่านบอสของเราก็บอกว่าต่อไปนี้ต้องถ่ายสำเนา
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอจ่ายเงินแล้วให้ตัวจริงไปอันนี้ป้องกันได้ครับ
อืมป้องกันได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ส่วนหนึ่งครับแต่ถ้าคนจะโกงมันอย่างว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละครับแต่จะไม่มีเลยคงไม่ได้หรอกครับทุกธุรกิจมีครับแต่ทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้รัดกุมที่สุดนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อ่าฮะแต่ว่าตอนนั้นที่ตอนที่โดนโกงเนี่ยถือว่าหนักหนาไหมหรือว่าไม่ตอนนั้นไม่หนักหนาแล้ว
โกงตอนไหนโกงก่อนมาทำประกันหรือว่าโกง
ไม่ค่ะที่ทำประกันแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ตอนนี้ยังโดนนี่ก็โดนโกงนะครับ อันนี้พูดอย่างไม่อายนะโดนโกงครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งผมพูดแต่ข้อดีของตัวเองว่าต้องศึกษาเล่าเรียนและได้ความรู้ต้องรู้ลึกถึงระบบไอทีของบริษัทด้วยว่าการโอนเงินในไทยนู้นไทยก็มีไทย4ไทย 2ไทย5ไทย9นี่คืออะไร
อ้าว ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ตัดเบี้ยอะไรต่อไม่อะไรต้องเข้าไปเช็คในระบบเพราะว่ามีอยู่บริษัทเดียวที่ล้ำหน้าสุดกว่าทุกบริษัทผมกล้ายืนยันได้ระบบไอทีเขาทำมาดี
อือฮึ อ่าฮะ
แต่เราไม่เข้าไปศึกษานี่บอดครับบอดลูกน้องโกงเราได้เพราะมันเป็นระบบคล้ายๆกับธนาคาร
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คือ
มีการเก็บเงินของตัวแทนไว้
ค่ะ
ในรหัสตัวแทนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าพนักงานเราเก่งมันก็กดไปดูมีเงินของตัวแทนมันก็เอาพรบที่ไปขายหน้าร้านเอาเงินสดใส่กระเป๋า
อ้าว
แล้วใส่โค้ดของตัวแทนที่มีตังค์ไปตัดเงินเขาออกได้นี่
อ๋อนอกจากโดนลูกค้าโกงแล้วลูกน้องก็ยังโกงเราได้อีก
โกงครับโอ้โหเรารักเขาครับไว้ใจครับโดนล่อไปครึ่งล้านกว่าครับ
โอ้ ย โอ้ยตายแล้วแล้วอย่าง
พูดไม่อายนะครับพูดไม่อายโดนไปครึ่งล้าน
นี้ทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ก็ยังหัวเราะได้ครับธุรกิจตัวนี้โกงได้โกงไปไม่เป็นไร
ค่ะ
เราจะทำงานต่อ
แต่ทำยังไงคะเราถึงได้จับเขาได้
โอ้จะจับได้เขากินนี่มา2 ปีเพราะเราไม่เข้าไปเรียนรู้ในระบบ
อ
นะถ้าเข้าไปืเรียนรู้ในระบบไอ้สิ่งที่เราไม่เรียนรู้ไม่ใช่เราเป็นควายหรอกครับท่าน
ม ค่ะ ค่ะ
นะเราไว้ใจเขา
อ่าเพราะความไว้ใจเชื่อใจค่ะ
นะนี่เพราะงั้นอย่าไปไว้ใจกัน การเงินพยายามทำเองธุรกิจตัวนี้ถ้าเป็นไม่ได้พยายามทำกับลูกกับหลานหรือทำเอง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
นะอย่ามีคือจ้างมันเงินมันเข้ามาวันหนึ่งนี่หลายหมื่นนะ
ค่ะ
ปหนึ่งคันหนึ่งบางที17,000 18,000อย่างขี้เลหน่อยก็ไม่ได้ขี้เลหรอกอย่างน้อยสุดก็
ค่ะ
4-5 พันต่อวันเพราะวันนี้ทางสำนักงานนี่เงินไหลมามันแบงค์พันนะ
อืม ค่ะ
เป็นหมื่นหมื่นหลายหมื่นเลย
อ๋อ
แล้วทำให้เด็กที่บริหารจัดการนี่ใจไม่แข็งพอนี่ทุกสาขาอาชีพครับ
ค่ะ อ่าฮะ
โกงไม่ใช่เฉพาะพี่แท้ไม่ใช่เฉพาะวินาศภัยหรอก
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไว้ใจเขามาก
อย่างลูกค้าโกงเราเนี่ยก็คือเขาก็คือผู้เอาประกันภัยไม่จ่ายเราแต่นี่อย่างลูกน้องโกงเราเนี่ยเราต้องไปจ่ายแทนลูกค้าไหมคะแล้วมีผลกระทบต่อลูกค้าหรือเปล่าคะ
เขาไม่จ่ายเรา ไม่จ่าย โอ้โห แทนเราแทนเนี่ยครับ ผมบอกคุณใจเย็นเรารับผิดชอบทุกบาททุกสลึงผมรับหมดเลยครับ
โอ้โห
นี่ก็คือจุดหนึ่งจุดขายของเราเขาเห็นใจเราเขาไม่หนีเราไป
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ผมรับผิดชอบในทุกวันผมประนอมหนี้บริษัท
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าผมให้เงินก้อนผมคงไม่ไหวหรอกบอกว่าผมผ่อนชำระ
อืม
ก็เหมือนโดนโกง
ค่ะ
4-5 ล้านสมัยก่อนผมก็ยังผ่อนจนหมดแล้วนับภาษาอะไรไม่กี่อันนี้ประธานโทษไม่ได้พูดว่าเงินน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมทำได้ครับ
อือฮึ
เพราะว่าเฉพาะค่าผลประโยชน์ที่ผมได้รับของบริษัทเนี่ยส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัยระดับของประเทศก็เงินมีแท้ไปเที่ยวยุโรป
อ่าฮะ อืม
ถ้าผมเป็นทหารหรือเป็นประชาชนผมก็ไม่ได้ไป
อ่าฮะ
ไปดูวัฒนธรรมต่างบ้านต่างเมืองไปแม้กระทั่งประเทศลาวเราก็ไปดูบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
นะนี่ก็จะไปแอฟริกาแล้ว
อ่าฮะ
เนี่ยเมื่อคราวที่แล้วก็ไปยุโรปนะไปเยอรมันไปเช็ก
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ออสเตรียไปเมืองของโมซาร์ทเนี่ยนะไปดูวัฒนธรรมสนุกครับ
อ่าฮะ ต่อไปแล้วเรามีเจออุปสรรคใหญ่ๆหรือหนักๆอีกไหมคะในระหว่างที่มาลุยงานเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะ
ความรู้อุปสรรคใหญ่ๆเมื่อเรารู้จักคุณภาพของสินค้าแล้วต้องให้รู้จักองค์กรของเราด้วย
ค่ะ
องค์กรของเรามีทั้งหมดในบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดกว่า 600ชีวิต
ค่ะ อ่าฮะ
มีสำนักงานตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น10เราต้องรู้ว่าองค์กรของเราเนี่ยเขาทำอะไรกัน
ค่ะ อือฮึค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ต้องเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเลยว่าสินไหมนี่คือใคร
ค่ะ อือฮึ
มีอำนาจการต่อรองได้อย่างไรเพื่อจะเอาปัญหาอุปสรรคเนี่ยไปให้เมื่อลูกค้าเกิดเหตุ
อือฮึ อืมค่ะ
และจะรับความเป็นธรรมไหม
อ่าฮะ
เราจะขอคืบเอาศอกไหมขอศอกเอาวาไหมอย่างเงี้ยเราต้องมาวิเคราะห์แต่อย่าปฏิเสธลูกค้าไม่ใช่หน้าที่ผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เบอกใจเย็นครับเดี๋ยวผมดูแลให้
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ผมยังไม่สามารถที่จะให้ความมั่นใจคุณมากนะเพราะว่า
ค่ะ
ผมไม่ใช่มีหน้าที่โดยตรงแต่เราทำท่าเหมือนกับเรา
ค่ะ
เป็นธุระปะปังให้เขา
อือฮึค่ะ
ผู้ที่รับผลกระทบก็เกิดความรู้สึกคลายเครียด
อืมค่ะ
นี่ก็เรียกบริการหลังขาย
ค่ะแล้วอย่างนี้อะไรคะที่ทำให้คุณทรงเกียรติเนี่ยชนะใจลูกค้า
เนี่ย ก็เนี่ยบางงานบริการเนี่ย
งานบริการนี่เลย
ครับลูกค้าที่เข้ามาอ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ อ๋อต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยค่ะ
พูดจาเพราะครับทักทายพอเปิดประตูเข้ามาก็โอ้แม่ครับสบายที่เหลือเหมือนเขาเป็นญาติเราทักทายคุยกันถ้ารู้สึกท่านเชิญเขารู้สึกเขาขี้คุยหน่อยแล้วก็คุยต่อถามสารทุกข์สุขดิบเหมือนเรารู้จักกันมาเป็นแรมปีก็เกิดความเอ๊ะอบอุ่น
ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่าฮะค่ะ
พอมาขั้นที่สองที่สามมาก็ถามถึงเรื่องครอบครัวเขาเป็นไงสบายเหรอ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเป็นไงมีเมียคนที่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยภาษาเยาแย่แล้วรู้สึกว่าโอเค
<laughs> ค่ะ
เนี่ย
แล้วอย่างนี้ความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนี้เนี่ยค่ะคุณทรงเกียรติมองว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ตัวแทนประกันภัยทุกคนต้องมีไหมคะ
ต้องมีครับเพราะว่าโดยปกติแล้วพ่อแม่พี่น้องเราโดยประเพณีของชาวไทยแล้วการไปมาลาว่าเราถือนะครับแต่เด็กปัจจุบันนี้ประธานโทษนะครับอาจจะไม่ได้ว่าทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็คงขาดไปบ้างแต่ถ้ามาทำงานด้านบริการต้องยอมรับว่าเราเป็นผู้ให้บริการเพราะงั้นยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆบางครั้งมันช่วยเราไม่ได้หรอก
อือหือค่ะ
ความเจียมเนื้อเจียมตัวความรู้จักอะไรควรไม่ควรดีกว่า นะและอย่างนึงเอาใจนำธุรกิจบางคนนี่มุ่งเน้นจะขายดีหมดครับคุ้มครองหมดครับอย่าไปพูดแบบนั้นเพราะไม่ใช่สโลแกนของมิตรแท้
อืมค่ะ ค่ะ อ่า อ่าฮะ
สโลแกนมิตรแท้ต้องจริงใจและเปิดเผย
อ่าอะไรให้อะไรให้อะไรไม่ให้ต้องบอก
ต้องบอกหมดเลย อะไรไม่ให้อะไรโดยเฉพาะข้อยกเว้น
ค่ะ
แล้วทุกครั้งตัวแทนที่รับงานจากลูกค้ามาให้เราทีผมต้องย้อนถามทันทีว่าคุณอธิบายเขายัง
ค่ะ อ่า
ว่าสิ่งที่ยกเว้นน่ะบริษัทไม่ให้เพราะอะไรอธิบายยัง
อือฮึค่ะ
อธิบายแล้วค่ะนะอธิบายเรื่องอะไรอย่าง
ค่ะ
แพ็กเกจแคมเปญ
ค่ะ
สำเร็จรูปเรา7ไอ้ 6,000 7,000 8,000 เนี่ยมันมีข้อยกเว้นอะไร
อือฮึ
ยกตัวอย่างรถต่อรถเนี่ยชนกันคุ้มครองไหมบอกคุ้มครองครับถ้าไปชนรถต่อรถคุ้มครองไหมไม่คุ้มครอง
อ่า ไม่คุ้มครองอ่า
ต้องถามตัวแทนด้วย
แต่อย่างในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือการแข่งขันมันก็สูงบริษัทนู้นบริษัทนี้การขยายงานต่างๆเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
คือมันเป็นอุปสรรคไหมคะแล้วก็ถ้ามันมีอุปสรรคแบบนี้คุณทรงเกียรติจะแนะนำน้องๆตัวแทนรุ่นใหม่ๆยังไง
คือเราอย่าไปขวัญกระเจิงกับมัน
ค่ะ
นะอย่างยกอย่างบางบริษัทให้ค่าคอมสูง
ค่ะ
นะแต่ถามว่าหัวใจหลักอยู่ที่ตัวเราเอง
ค่ะ
เราต้อง บริการให้ได้
อือฮึ
พูดข้อดีข้อเสียนี่ว่าคุณรู้จักเขาไหมล่ะที่เขาไปซื้อสินค้าถูกจากเนี่ยบริการหลังขายมีไหมเขามีช่างซ่อมให้คุณไหมแต่คุณไปซื้อกับคนที่รู้จักคุณสามารถเรียกใช้เราได้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ
ใช่ไหมครับอันนี้ดีกว่า
อืม
อาจจะแพงนี่แพงหน่อยแต่ว่าชัวร์
อ่าฮะ
แล้วผมดูแลคุณ
ขอถามถึงเรื่องครอบครัวบ้างครอบครัวเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อการทำธุรกิจประกันภัยของเราไหมคะ
มีก็อันดับแรกคือแม่บ้านเขาจะทำไงอันดับที่สองนี่ลูกเต้าไม่สนใจเลยเขาบอกงงพ่อแม่ทำอะไรกัน
ค่ะ <laughs> อ้าว <laughs> ค่ะ
เพราะว่าเอ๊ะเปิดสำนักงานไม่มีคนเข้ามาสำนักงานเลยผมก็เลยบอกไอ้ลูกแบบตลกๆเคยไปขายกับข้าวนะคนจะเดินเข้าเดินออกทุกวัน
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
นะขายประกันเขาเอาเงินมาให้แต่ที่นายมานานๆมาจังหวะไม่มีคน
อ่า ค่ะ อ่า
นายก็เอ๊ะทำอะไรกันแต่ตอนนี้ยอมรับแล้ว
ค่ะ
เขาสงสารเราก็เลยวิกฤตเป็นโอกาสตอนที่ถูกลูกน้องช่อฉน
ค่ะ
ยักยอกเขาเข้ามาเคลียร์ให้เขาเห็นลูกค้าเข้าร้านทีนึงเป็นหมื่นสองหมื่นเขาเลย
อือฮึ อืม ค่ะ
เปิดใจนะครับนี่มันลงมาช่วยแก้ปัญหาให้ดีๆเลยครับ
อ๋อ
ลูกเต้าเอาด้วยครับ
ก็เลยตอนนี้รวมกันทั้งร่วมกันทั้งครอบครัวเลย
ครับ ทั้งครอบครัวไอ้คนโตจะกลับวันที่27ก็คงต้องเอาด้วยเพราะมันก็ได้ข่าวเพราะน้องก็โทรบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ถูกหวยนะครับนะ
อ่าค่ะแล้วอย่างนี้ตัวคุณทรงเกียรติเองเนี่ยมีชื่นชมใครในการทำงานเป็นพิเศษไหมคะ
ผมชื่นชมทุกคนที่สำเร็จ
ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กตอนนั้นรหัสอยู่ประมาณ 8,000 กว่าคน
ค่ะ
เริ่มต้นที่ 8,000 ของผมนะครับเด็กคนนั้นก็อายุน้อยน้อยหน้าตาดีคุณก็คงจะสัมภาษณ์กันไปแล้วมั้งนะฮะคุณภาสวีรบอุทัยนะ
ค่ะ <laughs> อ๋อค่ะ
คนนั้นเขาหน้าตาเขารอเป็นรอ
หนุ่มหล่อของเราค่ะ
บาดใจสาวในมิตรแท้นะฮะประมาณ616นายเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ โอ้โหค่ะ
เขาให้ไป present ไปยืนพูดถึงสินค้าของบริษัทคุณจะอธิบายลูกค้าได้อย่างไรก็ออกไปทีละคนทีละคน
ค่ะ
พูดไม่เป็นครับ
อ้าว
ยืนนิ่งไม้เรียกว่าโอ้โหถามก็ได้เลยครับปัจจุบันยังอ่านมาอยู่เลย
<laughs> ค่ะ
ผมก็ยังนั่งคิดอยู่เลยคนนี้จะไปได้ยังไงวันจะมาขายของในสุดท้ายสำเร็จครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ไปถึงปีครับเป็นผอ.อาวุโส
อ๋อค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้มีรายได้
ค่ะ
หลักไม่รู้กี่แสนครับ
อ่าฮะ
ผมยังเด็กๆอยู่เลย
ตรงนั้นก็เลยประทับใจเขา
ประทับใจเนี่ยธุรกิจตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเก่ง
อ่าฮะ
มาฝึกได้
อืม
ฝึกแล้วมีความจริงใจสำเร็จทั้งหมดครับ
แล้วก็ต้องตั้งใจนะคะอ่า
แล้วก็เรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จแล้วเขาทำยังไงเหมือนกับคุณชลิต ภัทรธนากรซึ่งนั่นก็มียอดนำส่งเป็นคนแรกของบริษัทก็เขียนแค่บทกลไม่มากเขาบอกว่าท่านฝันอยากจะมีบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านฝันภายใน1 ปี นะถ้าท่านฝันอยากจะมีรถด้วยมีบ้านด้วยต้องฝันเพิ่มอีกปีครึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าท่านฝันและท่านไปลงมือกระทำท่านไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าท่านฝันลงมือกระทำท่านได้ครับ
อ่าฮะ
เนี่ยมันก็ฝันก็เหมือนเพ้อฝันนะถูกไหมฮะแต่ถ้าฝันแล้วเราทำไปที่เดี๋ยวมันก็จะได้อย่างที่เราฝันนะ
ค่ะ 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 อืม อืมค่ะทีนี้ต้องถามคุณทรงเกียรติแล้วล่ะค่ะว่าประทับใจอะไรในบ้านมิตรแท้
โอ้อบอุ่นครับเหมือนพี่เหมือนน้องยกตัวอย่างอย่างผมถูกโกงช่อฉนเนี่ยบริษัทไม่ได้บีบคั้นน้ำใจผมเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
บางบริษัทไม่ได้ผมไม่สนใจคุณจะเดินโกงคุณต้องหาเงินมาเกลียเรา
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นผมไม่คุณทำปิดสำนักงานบริษัทมิตรแท้อันนี้จุดแรกครับ
อืมค่ะ
ท่านนายสุขเทพบอกเฮ้ย
ค่ะ
เราเคลียร์กันได้อันนี้แล้วก็อบอุ่นมีงานสังสรรค์มีงานคือเราอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องมาว่างมาดีกันดีสำนักงานผมก็จะมาทำกับข้าวกินกันที่สำนักงานครับ
ค่ะ อบอุ่นจริงๆนะค่ะแล้วอย่างนี้ถ้ามีน้องๆมาถามคุณทรงเกียรติว่าจะทำยังไงหรือว่าถ้ามีปัญหา
<coughs> อบอุ่นครับ
ไปขายลูกค้าไม่ได้หรือต่างๆเกี่ยวกับการประกันภัยเนี่ยคุณทรงเกียรติจะให้คำแนะนำน้องๆยังไงคะ
แล้วก็ต้องถามเพราะว่าคุณเรียนรู้เหมือนที่ผมได้พูดถึงในตอนแรกๆว่าศึกษารายละเอียดจริงหรือยังมีความเพียบพร้อมมากขนาดไหนคุณอดทนอดกลั้นขนาดทุกธุรกิจทุกอย่างศึกษาซะก่อน
ค่ะ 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 อือฮึ
อดทนอดกลั้นต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทุกอย่างมีปัญหาหมด
ค่ะ
มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปท้อถอย
ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะพยายามนึกเสมอว่าการทำงานมันไม่ได้ราบรื่นไปทุกอย่างถ้าคนมันราบรื่นหมดมันก็คงไม่มีคนจนคนรวยใช่ไหมฮะแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเราน่ะศึกษามากไหมศึกษาน้อยไหม
ค่ะ
แล้วองค์ประกอบก็จะตามมาอีกนะครับคือสรุปแล้วก็ต้องตั้งมั่นอดทน
อืมค่ะ ค่ะ
ต่อสู้
อ่าฮะ
นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ใช่ได้สิ่งของเครื่องใช้มาภายระยะแค่ปีครึ่งปีเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ผมทำมาตั้ง4 ปีผมสำเร็จกับคุณพัสวีทำมาแค่ไม่ถึงปีก็สำเร็จ
อ่าฮะ
มันอยู่กับศักยภาพของแต่ละบุคคล
ค่ะ
เราต้องมองตัวเองให้ได้ด้วย
อ่าฮะค่ะ
อ้าวเป็นยังไงครับวันนี้มิตรแท้ทีวีของเราก็มาร่วมงานประจำครึ่งปีครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับดีใจครับที่ทุกคนมาร่วมกันในวันนี้นี่แหละคือตัวจริงผมครับผมชอบชีวิตแบบง่ายๆนะครับทำอะไรแล้วแต่ให้มีง่ายๆรองเท้าก็คาวบอยนิดๆครับมีสเปอร์นะครับแล้วก็กางเกงยีนนะครับนั่งไหนนั่งได้ครับไม่ต้องไประแวดระวังมากกับกางเกงทั่วไปเข็มขัดก็ง่ายๆครับนะเข็มขัดง่ายๆมี เขาควายนะครับเสื้อก็เสื้อยืดราคาไม่กี่ตังค์ครับแต่ง่ายๆครับเหมือนกันเช่นเดียวกันวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับงานไตรมาสทุกครั้งทีมงานผมเยอะครับมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาแสดงความยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายท่านครับทีมงานผมครับอยู่เยอะแยะครับนั่นครับปกติมีมากกว่านี้ครับมิตรแท้ไม่ได้ไปคนเดียวครับไปไหนไปด้วยช่วยกันทุกๆคนครับ น้องสาวผมนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ต่อหน้าทานและกำนันผมจะเรียกเขาว่าคุณแม่ที่เคารพ แต่ถ้ารับหลังจะเผลอ
ถ้าเป็นถึงเรื่องครอบครัวนะคะมันก็มีทั้งรุ่มๆดอนๆนะคะทั้งด้านดีก็มีทั้งด้านมีไม่ดีแต่ด้านเราก็เอามารบกันค่ะ มันไม่มีการลบได้ลบน้อยค่ะคือยังไงมันก็ต้องประคองอยู่กันให้ตลอดรอดฝั่งทำอาชีพอื่นมันไม่ได้มีสวิตอย่างนี้อันนี้แบบบางทีบรรยากาศมันให้นะน้อง
จ่าสุดยอดค่ะ
ไม่ดุครับใจดีครับครับ และเป็นผู้นำที่ดีด้วยครับ
น้องหมาของเราก็ยังเป็นสมาชิกของชาวมิตรแท้และทำประกันด้วยครับเนี่ย
ถึงทุกวันนี้เนี่ยอะไรคือกุญแจแห่งความสุขความสำเร็จของคุณทรงเกียรติคะ
อ๋อกุญแจเป็นความสำเร็จหนึ่งเรามีกินมีใช้แน่นอนละ
ค่ะ ค่ะ
อาหารครบ3 มื้อ
ค่ะ
นะ แล้วก็เรามีคำว่า ก็ยังจะพูดว่าคำพอเพียงทุกคนมันต้องมีบ้าง
ค่ะ
แต่ก็ไอความยาวคงมีอย่างมากๆแต่ความสุขณที่นี้ก็คือหนึ่ง
อือฮึ
เราทุกข์มีคนอยู่เคียงข้างเรา คือองค์กรของเรา
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะฮะเขาให้กำลังใจซึ่งและกันผมถึงบอกว่าธุรกิจอันนี้มันแตกต่างกับหลายๆบริษัทที่ทำไป
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งหัวหน้าทีมไม่ work นะเอาเปรียบลูกทีมก็มีจะเห็นได้ว่าเอารหัสโค้ดของตัวแทนไปเบียดบังผลประโยชน์บ้างแล้วมีเยอะครับโดยเฉพาะสินค้ายิงตรงหลายๆรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ของที่นี่ไม่มีเขาจะปกป้องผลประโยชน์
อืม
ด้วยกันร่วมกันไม่เอาเปรียบกันนะฮะไม่เอาเปรียบกันอันนี้คือความจริงใจเหมือนสโลแกนของมิตรแท้คือจริงใจและเปิดเผย
อือฮึ อ่าฮะ อืม อืมค่ะ
อ่านอ่านอ่าน
อ่าค่ะโอ้โหวันนี้เราได้ข้อคิดดีๆแล้วก็สนุกสนานด้วยนะคะคุณทรงเกียรติค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะจ่าสิบเอกทรงเกียรติกิติราชผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายขยายงานบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดเป็นอย่าง